Seven, eight, nine, ten, baby, here we go again. If this is just a fraction of what lies ahead, then count me in, 'cause you know I'm loving this, I'm loving this. You make me feel even though I'm odd. Subtract what's left and carry my heart. Believe in what we got. Pay no attention what you've been taught. You plus love plus me. One plus one makes three. How can this be? You and me make a prime number. You plus love plus me. One plus one makes three. How can this be? You and me make a prime number.
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ช่องโอ๋ดำพาเที่ยวได้พาเพื่อนๆมากันที่วัดจันทร์ ตำบลบางพระครู อำเภอนครหลวงจังหวัดอยุธยากันนะครับ เราจะมากราบไหว้ขอพร พ่อแก่เงินล้านกันครับ คนมากันถูกหวยกัน เกือบทุกงวด เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะถูกไหมมาขอโชคขอลาภ กราบไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะกันนะครับ พ่อปู่ฤาษีหรือพ่อแก่เงินล้านที่เขาเรียกกัน เดี๋ยวเราจะมาดูพิธีการเจิมมือกันนะครับ แต่ดูคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่วันนี้ วันธรรมดาไม่ใช่วันหยุด ถ้ายังไงก็กราบช่วยกดติดตามช่องโอ๋ดำพาเที่ยวด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิป นี่ครับ ภรรยามาปิดทอง องค์นี้น่าจะเป็นหลวงพ่อรวยนะครับ องค์ถัดมาน่าจะเป็นหลวงพ่อขาว ซื้อดอกไม้ธูปเทียนก็จะมี แผ่นปิดทองนะครับ ปิดทองเพื่อเป็นสิริมงคล เสริมดวง สายมูห้ามพลาดครับนี่เข้ามาแล้วครับหลวงพ่อขาว ในอุโบสถ พระหนึ่งรูปคอยพรมน้ำมนต์ให้นะครับ กราบหลวง พ่อขาวกันครับ นี่ครับซูมหน่อย นี่ครับบริเวณรอบๆอุโบสถ วัดจันทร์ พื้นที่ก็กว้างอยู่นะครับ นี่ครับคาถา บูชาหลวงพ่อขาว ออกจากอุโบสถมาแล้วก็จะเห็นครับ โน่นทางนู้นจะมีที่ต่อแถว เพื่อจะเจอมือ กับพระครูนะครับ คนก็คึกคัก มาช่วงบ่ายสาม คนก็มาเรื่อยๆนะครับ มีแท่นพิธี พิธีดูยิ่งใหญ่มากครับ นี่ครับ คนมาขอพรถูกหวยกันก็หลายคนนะครับ เกือบทุกงวด พ่อปู่ฤาษีให้โชค นี่ครับตีตะโพน กับภรรยาคนเสื้อเหลือง ช่วงมานี่นี่ครับ พ่อปู่ฤาษี ใครจะว่าจะมีคนแก่เข้าวัดนะครับ หนุ่มๆสาวๆเดี๋ยวนี้เขาเข้าวัดกันนะครับ ดีใจจัง เข้าวัด ไม่ใช่มีแค่ขอพร ใจสงบ ยังมีอีกหลายอย่างที่อยากให้หนุ่มๆสาวๆมาเที่ยวกันนะครับ นี่ครับพิธี แพลนไปเรื่อยๆ มีกำลังจะก่อสร้างพ่อปู่ฤาษีองค์ใหญ่หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับเศียรพ่อแก่ นี่ครับภรรยามาเจอมือแล้ว นี่ เฮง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  ปับปับ แจกธนบัตรปลอม นี่ครับตีตะโพน เรียกโชคเรียกลาภ <laughs> นี่พ่อปู่ฤาษี คนบางคนชอบพูดว่าทำบุญที่ไหนก็ได้แต่ผมว่าทำที่วัดนะครับดีที่สุดแล้ว แล้วก็กับพ่อกับแม่กตัญญูกับพ่อแม่นี้เราก็ได้บุญแล้วครับ ทำอะไรที่สบายใจนะ ผมว่าเป็นบุญหมดแหละครับ นี่ครับบริเวณรอบๆนี่มีอันนี้ด้วย ช่วยบริจาคหน่อยค่ะ นี่ครับของบูชา อยากให้เพื่อนๆมากันนะครับ มาทำบุญที่วัดกันเยอะๆ ดีทุกวัดนะครับ ไม่มีวัดไหนไม่ดีเลย นี่เราไปกันต่อครับ ขากลับแล้วก็จะไปดู นี่ครับกำลังสร้างอยู่ เห็นบ่อน้ำนี้ก็ต้องมีพญานาคกันใช่ไหมครับ นู่นครับซูมก่อน แวบ อ่าพญานาค จะมีอะไรเอ่ยตรงนี้ คลิปนี้ช่องโอ๋ดำพาเที่ยวก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับบ๊ายบายคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ครับ